เล่นกิกิกันครับ ชิ้นเกตเจ้าเดิมครับ ฉันไม่น่าเล่นกิกิเลย นี่มัน อี พี หนึ่งของฉันนะ ขอร้องอย่าฆ่าฉันเลย มันล่อมา ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ปั่นเลย โห ของดีมากครับ วายกุบมา วายไม่เอา อุ้ยโดนกัดรัวๆเลยหมอไม่ทำงานเลย เจ้าหมอทำงานหน่อยครับ เดี๋ยวช่วย หมอตายต่อหน้าเลย ฉันว่าเซตนี้ไม่ค่อยดี ตีหนีเล่นแต่มาฆ่ากันดีกว่า ไม่อยากไม่ อุ้ย ตายแน่เลย อืมหรือว่างเปล่าเลย นาภูสะเอาเป็นดีดไม้ฉันเดี๋ยวนี้ อย่าลืมไปดูเอมิงโกนะมันมีผมอยู่แต่ผมไม่ได้เล่น โอ้ยเอ้ยหยุดเลย ติวกัน ยี่ขอบคุณที่เห่า เห่าแล้วฉันก็จะตาย นั่นแหละลุยอี้มา ไปชิวๆ เดี๋ยวนะใครโดนกัด โอเคเชื่อเลยป๊อปปี้โดนกัดสองรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันจะเอาป๊อปซี่ โอ้โหอยู่ที่เดิมเป็นเจ้าเดิมเว้ย ไปซะ เย่ก็จะได้ปั่นสักเครื่อง ทำไมเครื่องฉันเครื่องสุดท้ายยัง ดีนะได้ใส่คำว่าโลเจออุชอแหวะ ฉันจะตายฉันจะไม่ดีเลย กระป๋องปิ้วกระป๋องปิ้วกระป๋องปิ้ว โอเคฉันกระป๋องปิ้ว อ๋อรถอันนี้ได้ไหมอยากได้ อยู่ตามฉันสิ ขอร้องฉันจะฆ่าตัวตาย เฮ้ย โอเคผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบ นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นผมได้ควันระเบิดมาเมื่อกี้ นั่นอะไรอ่ะ วิ ขอไม่เอาขอแล้วกัน อยากได้แป๊บซี่อ่ะ ไม่ค่อยดีเลย น้ำกับป๊อปซี่ แล้วมันเก็บป๊อปซี่ฉันไปด้วย ไปดูดิเล่นกิ๊ก
เขียว
ไปเล่นกิ๊ก
ขอสมาธิ
เล่นกิกิครั้ง ใหม่ครั้งนี้ดูดิเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
อยากได้ใบลดคูลดาว
จบเลยอ่ะอืมอืม เฮ้ยเขาทำเวลาที่เร็วมากเลย
เพราะเขาเป็นนักมืออาชีพอะ
มืออาชีพเป็นพ่อมึงดิ
พูดเองเป็นเอง
ดูดิเห็นไหม
เหลือหัวใจเหมือนกันเลยเพื่อน ฉันต้องการ ยาไม่งั้นก็เบนเดดอะ
ฮะ
โอ้โอ้ กวางกวนตีนฉันได้ไหม
ฮะ วายโปหรือเปล่าเนี่ย อย่างนี้โกงกู
โอ้ my god
เอ๊ะ ตอนไหนเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอเนี่ยเครื่องปั่น
ไอสัตว์นี่
นั่นแหละไม่ต้องตัดคลิป เดี๋ยวตัดไปที่โอเคกลับมาแล้ว
โอ้
อีกเรื่อง ของมันอะไรก็ไม่รู้สีม่วงมั้ง สีม่วงม่วง เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่อยเจอกันใหม่ อี พี สองหน้าหน้าไม่ตัดไม่เป็นเหมือนเดิม